จะทำยังไงในวันที่ตลาดไม่เป็นใจ สำหรับช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นก็ลงแรงเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษานะคะบางคนก็บอกว่า sell in May แต่ว่าตลาดก็ sell มาตลอดนะคะก็ลงมาเยอะมากจาก 1,600ไม่ถึงสักทีนะคะก็ลงมา 1,500 บ้าง ตอนนี้ก็หลุด 1,500 แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเนาะจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นของประเทศไทยเนี่ยลงเรื่อยๆนะคะ ทั้งต่างชาติก็ขายมาตลอด แถมมาเจอสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะเพราะว่ายังไม่ชัดเจน แต่ว่าถ้า มีการจัดตั้งรัฐบาลทุกอย่างมันชัดเจน การเซ็น MOU นโยบายต่างๆก็ซอฟลงจากที่เขาหาเสียงนะคะ แล้วก็ไม่มีการเก็บภาษี Capital Gain หุ้นด้วยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทีนี้เนี่ยช่วงเวลาที่ตลาดมันไม่เป็นใจอ่ะหุ้นหลายตัวเนี่ยก็ลงแรงมากนะคะ หลายๆตัวทั้งหุ้นเล็กหุ้นใหญ่ และหุ้นใหญ่บางตัวก็ลงมาเยอะ ส่วนหุ้นเล็กเนี่ยก็ถือโอกาสไหลลงไปตามเซ็ตนะคะ ลงไปตามเซ็ตแล้วก็เจ้ามือหรืออาจจะมีแบบ Market Maker เขาก็อาจจะแบบว่า ถือโอกาสทุบหุ้นลงอะไรแบบนี้เนาะ ลงเยอะมากๆ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดวงหายไปดวงทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ที่ผ่านมานะคะดวงก็ทำการบ้านหนักขึ้นเป็น2เท่าเลยก็ว่าได้ ก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปนะคะ เพราะว่าการทำคลิปเนี่ยดวงก็ต้องเก็บข้อมูลรวบรวมมาแล้วก็เอามาเรียบเรียงทำให้มันเข้าใจง่าย คนฟังก็จะได้เข้าใจเนาะ ทีเนี้ยดวงไม่มีเวลา เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นช่วง ต้นปีใช่ไหมมกราคมกุมภามีนาเมษา ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาประชุมผู้ถือหุ้นกันนะคะดวงก็ได้มีการคัดเลือกหุ้น ประมาณ 10 กว่าตัวนะคะ แล้วก็ซื้อหุ้นไปเพื่อที่จะไปประชุม ทีนี้พอเราไปประชุมเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีกิจกรรมการประกาศผลประกอบการในช่วงเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ ถึงวันที่ 15-16 พฤษภาเนาะ ก็มีหุ้นบางตัวที่ยังไม่ได้ประกาศงบนะคะ เราก็ไปดูว่าสาเหตุมันเพราะอะไรเนาะ ส่วนหุ้นบางตัวเนี่ยก็มีกำไร เติบโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ใช่ไหม อันนี้เนี่ย ดวงจะบอกว่าดวงก็ทำมาตลอดแหละนะคะ หลังจากที่เราเก็บงบเนี่ยดวงเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปที่ติดตามกันมานานแล้วเนี่ย ก็น่าจะไปเก็บงบตามอย่างที่ดวงเคยแชร์ไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยดวงเก็บงบในสมุดนะ มีหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำในคอมพิวเตอร์ใน Excel มันง่ายกว่านะนู่นนี่นั่น จริงๆแล้วจะบอกว่าตั้งแต่ลงทุนหุ้นมา 5 ปี ดวงไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ คือมีโน้ตบุ๊กเก่าๆเครื่องนึง ก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เลยไม่ได้ทำ ดวงก็เลยใช้วิธีเขียนในสมุด ใช้สมุดบัญชีแล้วก็ตีตารางเขียนมือทุกอย่างนะคะไตรมาส1 2 3 4เก็บทุกไตรมาสแล้วก็เก็บทุกตัวเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ดวงซื้อคอมเนี่ยดวงก็มาทำในคอมพิวเตอร์ก็สะดวกขึ้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่แนะนำนะหลังจากที่เราเก็บงบไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราต้องทำอ่ะนุกเชื่อว่าหลายๆคนที่เก็บงบอ่ะก็น่าจะเห็นเหมือนกันแหละว่าหุ้นตัวไหนมันกำไรหุ้นตัวไหนมันขาดทุนใช่ไหมเติบโตตั้งแต่ไตรมาส1ถึงไตรมาส4แล้วก็ไตรมาส1ของปี66เนี่ยก็ดีเหมือนกันแบบโตแบบ Q on Q year on year อะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ พอเรา เข้าไปประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าบริษัทเนี่ยเขาออกมา ให้ข้อมูล outlook หรืออะไรต่างๆนะคะเราก็เอามาดูว่า ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย มันจะสอดคล้องกับงบที่ออกมาในไตรมาส1ไหมนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเก็บงบปุ๊บ มันเป็นไปตามที่ผู้บริหารพูดว่าไตรมาส1ไงมันจะดีขึ้นนะนู่นนี่นั่นพอไตรมาส1งบออกมามันดีมันก็โอเคใช่ไหมมันก็เป็นไปอย่างที่เขาบอกถือว่าสอดคล้องกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูว่ากำไรของบริษัทเนี่ยมันกำไรแบบ one time หรือว่าเป็นแบบ recurring income นะคะกำไรครั้งเดียวหรือเปล่าขายทรัพย์สินหรือเปล่าเป็นกำไรพิเศษหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้เนี่ยถ้าบริษัทไหนที่เขาแบบมีกำไรแบบ recurring income แบบรายได้ประจำสม่ำเสมอแล้วก็รายได้ตรงนี้เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะมันจะทำให้กำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยจะเติบโตขึ้นค่อยๆเติบโต ก็เปอร์เซ็นต์ของกำไรขั้นต้นอ่ะก็จะดีนะคะแล้วมันจะทำให้ กำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะทีนี้เนี่ยพอเรารู้ว่ากำไรเนี่ยมันเกิดจากการดำเนินงานนะไม่ใช่กำไรพิเศษนะเราก็ไปดูลึกเข้าไปอีกว่า กำไร ที่ได้มาเนี่ย มันเกิดจากส่วนไหนบ้าง นะ บางทีเนี่ยบริษัทหนึ่งอาจจะมีโครงสร้างรายได้แบบว่ามีสมมุติมี3ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ได้กำไรเท่าไหร่กลุ่มนี้ได้เท่าไหร่กลุ่มนี้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วผลิตภัณฑ์ต่างๆในกลุ่มนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยอนาคตเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปดูเจาะลึกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะพอเราได้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ย เราจะดูลึกเข้าไปอีกสมมุตินะคะบางทีนะดวงก็เป็นนะ เก็บงบมาใช่ไหม เรารู้ว่าบริษัทมีกำไรแต่เรายังไม่รู้ว่าบริษัทเนี่ยทำธุรกิจอะไรกันแน่ ธุรกิจอะไร แล้วก็รายได้หลักมาจากไหนต้นทุนเขาเป็นยังไง แล้วกำไรขั้นต้นเป็นยังไงดีไหมอะไรแบบเนี้ยให้เราไปดูรายงาน ประจำปีนะคะรายงานประจำปีของบริษัท มีทุกตัวเนี่ยค่ะเข้าไปดูในเว็บไซต์เซ็ตนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากรู้แบบว่าที่มันแบบลึกเข้าไปอีกก็ไปดู รายงานการประชุมผู้ถือหุ้นอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เราสามารถไปดูได้ เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะอัปโหลดข้อมูลต่างๆที่ประชุมเนี่ยมายังเว็บไซต์ของบริษัท เราก็เข้าไปดูนะคะว่าเขาให้ข้อมูล outlook ยังไง แผนการดำเนินงานเป็นยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญที่เราจะต้องไปติดตามนะ การอ่านรายงานประจำปีเนี่ยมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเราจะได้รู้ว่า process การทำงานของบริษัทเนี่ยเป็นยังไง หลายบริษัทที่ เป็นการผลิตอะไรแบบเนี้ย เราก็จะได้เห็น process การผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาทำในบริษัทนะคะ แล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าโครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบริการอะไร แพลตฟอร์มไหนที่มันสร้างรายได้ให้กับบริษัทเยอะๆ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีพวกความเสี่ยงต่างๆที่บริษัทจะต้องเจอจะต้องมีผลกระทบอะไรต่างๆ ต้องไปดูอะค่ะว่าบริษัทเนี่ยมีกลยุทธ์ในการควบคุมความเสี่ยงแบบไหนได้บ้างใช่ไหมคะ อันเนี้ยต้องไปดูนะคะ เราจะดูแต่ข้อดีไม่ได้ เราต้องไปดูความเสี่ยงด้วยเนาะ ถ้าใคร ที่เริ่มต้นลงทุนใหม่ๆเนี่ยดุงแนะนำเลยว่าให้ทำแบบนี้นะคะ เราอาจจะยังไม่ได้เก็บงบ แต่ว่าบางทีเราอยากรู้ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยพอเราเปิดเข้าไปในกระดาน เราก็จะเห็นแต่ ภาษาอังกฤษที่เป็น ตัวย่อของชื่อหุ้นใช่ไหมคะ บางตัวเราก็ไม่รู้ว่า หุ้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันทำธุรกิจอะไร ไปดูรายงานประจำปีได้เลยนะคะ มันเหมือน 56-1 นั่นแหละ แต่ว่าแนะนำว่าให้ดูเป็นรายงานประจำปี ปีปัจจุบันก็ได้นะคะ อ่านให้หมดเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อ่านให้หมดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจับจุดในการอ่าน เป็นบางจุดก็ได้ อ่านไปเรื่อยๆ อ่านบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็รู้ค่ะว่าเราจะรู้เองว่าเราจะอ่านตรงไหน โฟกัสตรงไหนเป็นสำคัญนะคะ ทีนี้เนี่ยแค่นี้ก็ยังไม่พอนะ หลังจากที่เรามีการไปอ่านรายงานประจำปีแล้ว รายงานการประชุมผู้ถือหุ้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเราสงสัยนะคะ เรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับบริษัทเนี่ย ไม่ต้องไปถามคนอื่นนะคะ ไม่ต้องรอถามคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้เหมือนเรานี่แหละนะคะ อย่างตัวดุงเองเนี่ยมีเพื่อนๆมาถามว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงดีไหม ดุงขอตอบเลยนะ หุ้นบางตัวเนี่ยดุงก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ได้เจาะลึก หุ้นตัวนั้นเราไม่ได้ศึกษา มันจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ศึกษามาแบบเป็นระยะเวลานาน เราก็จะยังไม่เข้าใจตัวธุรกิจ ยังไม่เข้าใจหุ้นนงก็จะตอบไม่ได้นะคะ อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะ บางทีถามว่าหุ้นตัวนั้นดีไหมตัวนี้ดีไหม ดวงจะตอบได้เฉพาะหุ้นที่ดวงได้ศึกษามันจริงๆเท่านั้น อันไหนที่เราไม่รู้เราจะไม่ตอบเด็ดขาด จะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าตอบแบบมั่วๆนะคะ ไม่ทำแบบนั้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ย จาก การ ทำการบ้านแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราคัดหุ้นที่ใช่ออกมานะพอเราคัดหุ้นที่ใช่ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ไปดูว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ใน Mega trend หรือเปล่านะคะอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่า ถ้าเกิดหุ้นมันอยู่ใน Mega trend ที่จะเติบโตได้ใน3ปี5ปี10ปี มันจะโตเร็วมากถ้าเกิดณเวลานั้น บริษัทกำลังทำธุรกิจนี้อยู่ ยกตัวอย่างนะคะ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV ใช่ไหม เขากำลังทำของเขาอยู่ดีๆพอเทรนด์รถไฟฟ้า EV มาปุ๊บ หุ้นตัวนี้ขึ้นแรงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำธุรกิจที่อยู่ในกระแสนั้นพอดีนะคะ การที่เราจะหาหุ้นอยู่ในเทรนด์อยู่ในกระแสเราต้องมองภาพใหญ่ให้ออกนะคะเหมือนเราต้องไปติดตามเศรษฐกิจโลก ว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปถึงขั้นไหน แล้วเขากำลังโฟกัสอะไรนะคะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเหมือนจะ เกี่ยวกับ AI นะคะ แชทบอท Chat GPT อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดบริษัทในประเทศไทยเนี่ยเอา แชทบอทมาพัฒนา มาทำให้มันแบบว่ามีประโยชน์เอาไปใช้งานได้จริงมันก็จะมีผู้ใช้เยอะใช่ไหมมันก็จะสร้างรายได้ให้บริษัทอันนี้เนี่ยเราก็ต้องไปติดตามนะว่ามีบริษัทไหนบ้างที่จะมาเกาะกระแสเทรนด์ธุรกิจแบบนี้ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเรามองเห็นก่อนว่า อนาคต เขากำลังมองหาอะไรอยู่แล้วเราก็รู้ว่า ธุรกิจไหนที่มันจะได้รับอานิสงส์ที่เกี่ยวข้องกับ อุตสาหกรรมเหล่านั้นเราก็ได้ซื้อในราคาที่ได้เปรียบคนอื่นนะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูโมเดลธุรกิจด้วยนะคะว่าธุรกิจที่เราดูอยู่ศึกษาอยู่อะโมเดลธุรกิจเขาเป็นยังไงนะคะอาจจะเป็น หุ้น growth หุ้นเติบโตนะคะหรือจะเป็นหุ้นปันผลอะไรแบบเนี้ย ถ้าบริษัทไหนที่เป็นหุ้น growth นะคะลักษณะเขาจะเป็น โตเร็ว อยู่ในกระแส แล้วก็ปันผลจะจ่ายไม่มากนะคะเพราะว่าเขาก็ต้อง มีกระแสเงินสดเข้ามาเขาจะต้องแบ่งเงินจ่ายปันผลด้วยแล้วก็ นำเงินเนี่ยไปลงทุนนะคะอาจจะไป พัฒนาวิจัยแพลตฟอร์มหรืออาจจะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองหรืออาจจะไปเปิดโรงงานใหม่เพื่อที่จะผลิตสินค้ารองรับการเติบโตของกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรแบบเนี้ย ก็ไปศึกษาดูนะคะ ส่วนหุ้นที่เป็นปันผลเนี่ยคือมันเคยเป็นหุ้นเติบโตมานานแล้วแล้วมันอิ่มตัวนะพอมันอิ่มตัวปุ๊บเนี่ย หุ้นก็จะเริ่มที่จะมีกระแสเงินสดแล้วก็จะเน้นเป็นการจ่ายปันผลมากกว่าเพราะว่าเขาคงไม่อยากไปขยายอะไรมากแล้วเพราะว่าในจุดอิ่มตัวนี้เนี่ยหลายๆบริษัทอ่ะ จะมีคู่แข่งเข้ามาเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าเกิด บริษัทไหนที่เพิ่งจะเติบโตแบบกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดอ่ะคู่แข่งเขาจะยังไม่เยอะประมาณนี้นะคะอันนี้เราก็ต้องไปดูว่าโมเดลธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเป็นโมเดลแบบไหนแบบ growth วัฏจักร community หรือว่าจะเป็นหุ้นปันผลอะไรแบบนั้นนะคะหรืออาจจะเป็นหุ้น defensive ที่แบบว่าตรงข้ามกับ ตลาดนะคะตลาดหุ้นลงแต่ว่าก็ยังมีหุ้นบางตัวที่เขาได้รับอานิสงส์ทำให้ เขาเติบโตสวนทางกับตลาดอะไรแบบนี้นะคะเติบโตแบบเคลื่อนไหวทิศทางตรงกันข้ามกับตลาดนะพวกหุ้น defensive ก็ต้องไปดูนะคะอันนี้ จริงๆแล้วพอเราได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเราก็ต้องมาวิเคราะห์นะคะว่าธุรกิจในอนาคตมันจะเป็นยังไงเราวิเคราะห์ธุรกิจได้คาดการณ์กำไรในอนาคตได้เราก็จะสามารถประเมินมูลค่าหุ้นได้นะคะบางทีเราก็ใช้ PE นี่แหละนะคะเป็นสากลนะคะใครๆก็ใช้ PE กันเนาะ ก็ง่ายดีนะหุ้นเติบโตเนี่ย PE ก็จะประมาณ20เท่าขึ้นไปนะคะ20เท่า30เท่า40เท่าแล้วแต่ว่าอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยเขาให้ PE เท่าไหร่นะคะก็ไปเปรียบเทียบกับธุรกิจที่ใกล้เคียงกันในอุตสาหกรรมนะคะส่วนหุ้นที่เป็นโมเดลปันผลน่ะ PE ก็จะประมาณแบบ10เท่า15เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้ทุกคนไปศึกษาว่าประเภทของหุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ย คัดหุ้นออกมาได้แบบง่ายขึ้นนะคะแยกประเภท แยกกลุ่มแยกประเภทแยก sector แล้วก็คัดออกมาให้ได้แบบหุ้นที่ใช่สัก 2-3 ตัวนะคะหลังจากเราได้หุ้นมาแล้วเนี่ยก็เอามาติดตามข่าวสาร ในตลาดหลักทรัพย์หรือข่าวสารต่างๆทันหุ้นข่าวหุ้น หรืออาจจะมีแบบบทวิเคราะห์อะไรแบบนี้เราก็ไปดูนะคะดูแล้วก็เอามาวิเคราะห์หา รายได้กำไรในอนาคตแล้วก็มาประเมินมูลค่าหุ้นด้วยตัวเองนะคะเหล่านี้เนี่ยความแม่นยำในการประเมินมูลค่าหุ้นของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์นะคะถ้าเกิดเรามีประสบการณ์ในการวิเคราะห์มาอาจจะแบบผิดบ้างถูกบ้างเหมือนที่ดวงเคยทำนะคะหุ้นบางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดีนะบางตัวก็แบบหุ้นลง หลังจากที่ เก็บข้อมูลมาอย่างดีเลยรวบรวมข้อมูลมาทำคลิปสักพักหุ้นลงก็มีนะคะ ก็แต่ว่าหุ้นขึ้นก็มีอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปรียบเทียบว่าเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำที่เราแบบ วิเคราะห์ได้เนี่ย มันแค่ไหนนะ หุ้นที่ลงทำเนี่ยบางทีก็ อาจจะดูคิดว่านะ success นะประมาณ 70-30 เลยนะคะเวลาเราประเมินแล้วแบบเราซื้อหุ้นอะก็ถือว่าทำกำไรได้เยอะเหมือนกับว่าเราต้องมีประสบการณ์ในการประเมินมูลค่าหุ้นมาระดับหนึ่งเราก็จะได้รู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะคะที่เราประเมินมาแล้วมันผิดเนี่ยผิดเพราะอะไรเราก็จะได้รู้ แล้วก็ที่เราประเมินถูกเนี่ยมันเพราะอะไรใช่ไหมคะเราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้รูปแบบเดิมในการหาหุ้นต่อไปเนี่ยค่ะเราอาจจะเจอหุ้นที่ใช่ที่แบบจะทำให้เราแบบมีกำไรเยอะๆมีกำไรแบบก้าวกระโดดแบบ หุ้นที่แบบโตกว่าตลาดอะไรแบบเนี้ย ตลาดโต 10% หุ้นเรา 30-50 เนี้ยถือว่าดีมากเลยนะ นานๆก็จะเจอหุ้นแบบนี้สักตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ดงก็คิดว่าหุ้นที่ดงคัดเลือกมาเนี่ยที่ทำคลิปมาเนี่ยมีหุ้นหลายตัวนะคะที่ ระยะยาวอ่ะมันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นตอนนี้ที่ อยู่ในกระแสการเติบโต ที่คนอาจจะคาดไม่ถึงไม่ได้มองมันก็คือหุ้นน้ำตาลนะคะในคลิปใน YouTube เนี่ยดงก็ทำไป น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะมีหุ้นตัวหนึ่งนะคะดงขอไม่พูดชื่อตรงนี้นะคะให้ทุกคนไปหาดูเองว่าหุ้นน้ำตาลตัวไหนนะคะที่ดงทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วหุ้นมันก็ขึ้นมาเพราะว่าราคาน้ำตาลตลาดโลกเนี่ยมันขึ้นมาสูงมาก 25-26 เซนต์ต่อปอนด์นะคะอันเนี้ยเราก็ไปดูเนี่ยค่ะเห็นไหมคือเราต้องติดตามหลายๆอย่างในตลาดโลกในเศรษฐกิจโลกว่าตอนนี้เทรนด์เขาเป็นยังไงสำคัญนะคะเพราะว่ามันจะส่งผล หลายๆอย่าง ทั้งเศรษฐกิจโลกอุตสาหกรรมต่างๆเหตุบ้านการเมืองนะคะมันจะส่งผลให้เกิดฟันโฟลนะคะเงินไหลเข้าหรือเงินไหลออกอะไรแบบเนี้ยแล้วเราจะเข้าไปซื้อหุ้นตัวไหนที่จะได้รับอานิสงส์อะไรแบบเนี้ยนะคะมันเป็นอะไรที่ สำคัญมากๆที่เราจะต้องไปติดตามจริงๆนะคะ สิ่งสำคัญที่ดวงอยากจะแนะนำมือใหม่นะเวลาเราอยากรู้ว่าหุ้นที่เราถืออยู่หรือหุ้นที่เรากำลังศึกษาอยู่เราสงสัยว่า ธุรกิจเขาจะดำเนินไปต่อยังไงหรือโครงสร้างตรงนี้เป็นยังไง โปรเจกต์ที่เขาทำเนี่ยไปถึงไหนแล้วเราสามารถถามบริษัทได้เลยนะคะ เราจะอีเมลถามก็ได้ถาม IR หรือจะโทรไปถามเลยก็ได้จริงๆแล้ว มันก็มีอีกหลายช่องทางที่เราจะต้องถามได้อะถามบริษัทน่ะ ถามใน Opportunity Day ก็ได้นะคะ Opp Day เนี่ยจริงๆอยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะเขาเข้าไปฟังนะฟังแล้วก็แบบว่าจับใจความจุดไหนที่เราสงสัยอ่ะเราก็พิมพ์เข้าไปถามได้นะคะช่วงที่เขาแบบเปิดโอกาสให้แบบนักลงทุนถามอ่ะก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็เวลาประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยเราก็เข้าไปตั้งคำถามได้นะคะหลายคนมองว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีหุ้นเราจะประชุมได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ ดวงแนะนำว่าเราก็ซื้อหุ้นไปสัก1หุ้น2หุ้นก็ประชุมได้แล้ว แล้วก็ส่งคำถามเขาก็ตอบนะคะก็ถือว่าดีนะ คือทุกบริษัทอะแน่นอนว่าถ้าเกิดเขาเปิดโอกาสให้ถามเราส่งคำถามไปอะไม่ว่าเราจะถือหุ้นเท่าไหร่อะเขาก็ตอบหมดนะคะ แต่ก็อาจจะตอบไม่หมดทุกคำถามอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราจะประสบความสำเร็จได้บางทีเราก็ต้องแบบฝึกตั้งคำถามที่ฉลาดอะค่ะเหมือนเวลาเราอยากรู้อะไรอะเราต้องคิดคำถามไว้ว่าเราจะถามยังไงถามแบบไหน บริษัทจะดำเนินธุรกิจอย่างนี้ต่อยังไง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยจะสร้างรายได้ยังไง แล้วก็มีลูกค้าในกลุ่มไหนบ้าง จะส่งออกเนี่ยมีลูกค้าที่ประเทศอะไรบ้างอะไรแบบนี้แล้วรายได้ในประเทศเนี่ยเป็นยังไง เราสามารถถามได้หมดเลยนะ ไม่ต้องไปรอถามคนอื่นโอเคนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ Opportunity Day เนี่ยก็มีทุกไตรมาส สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ set.or.th หรือไม่ก็เข้าไปดูใน SET YouTube ก็ได้นะคะอันเนี้ยมีให้ดูแบบเป็นร้อยเลยนะคะ ทุกไตรมาสเลยเขาก็จะมีมาพบปะนักลงทุนมา Opp Day กันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันก็เกิดวิกฤตหลายๆอย่างเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วมาก็โควิด แล้วก็มาอะไร สงครามรัสเซียยูเครนนะคะทำให้อุปสงค์อุปทานนี่แบบขาดดุลกันใหญ่เลย แล้วก็มาเจออะไร เฟดขึ้นดอกเบี้ย เงินเฟ้อแบบเยอะมากอะไรแบบนี้คือเหตุการณ์หลายๆอย่าง มันทำให้หุ้นตกลงเยอะมากนะคะ หุ้นลงแรงมาก แต่ทุกเหตุการณ์เนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตนะคะ วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบแค่ชั่วคราวนะคะ ในระยะยาวเนี่ยกำไรของบริษัทจะเป็นตัวตัดสิน ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่เข้ามาถามดวงเกี่ยวกับการเปิดพอร์ตเนี่ยจะทำยังไงโบรกเกอร์ไหนดีนะคะดวงจะบอกว่าดีทุกโบรกเกอร์นะคะแต่ว่าอยู่ที่เงื่อนไขความต้องการของเราว่าเราต้องการอะไรนะคะสมมุติเราอยากจะเริ่มต้นเทรดแบบประหยัดค่าคอมมิชชั่นเราก็เลือกโบรกเกอร์ที่คิดค่าคอมมิชชั่นถูกๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเทรดด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งอะไรต่างๆ ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องแบบว่าโทรหา marketing ให้เสียค่าคอมไม่ต้องให้เขาส่งคำสั่งให้อะเราซื้อขายเองนะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ตก็จ่ายค่าคอมถูกหน่อย ถ้าเป็น Sbito ก็จะจ่ายค่าคอมเพียง 0.075% ถึง 0.02% ถ้าเกิดเทรด 1 บาทถึง 5 ล้านบาทเนี้ยก็ 0.075% นะคะ แต่ว่าถ้า 10 ล้านขึ้นไป ก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่น 0.020% แล้วแต่ rate ที่เราเทรดในแต่ละวันนะคะ แล้วการเปิดพอร์ตนี้ก็ง่ายมากๆค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวดวง ใส่ ลิงก์ในคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ สแกน QR code กรอกข้อมูลทำ KYC ยืนยันตัวตน ก็อนุมัติทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวนี้อนุมัติไวมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากเปิดพอร์ตหุ้นเป็นมือใหม่ แล้วก็อยากมีโอกาสแบบได้แบบ หุ้น IPO บ้างอะไรแบบเนี้ย คือดวงบอกเลยว่าตั้งแต่ยังไม่รู้จักโบรกเกอร์ Finansia Syrus นะ ไม่เคยเลยนะคะที่จะได้หุ้น IPO ไม่เคยเลยนะคะ แต่พอดวงได้มารู้จักกับโบรกเกอร์ Finansia Syrus เนี่ยดวงก็ได้มีโอกาสแบบได้จองหุ้น IPO แบบเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะให้หุ้น IPO เฉพาะรายใหญ่ที่เขาแบบเทรดเยอะๆ มีค่าคอมมิชชั่นเยอะๆใช่ไหม ส่วนเรารายย่อยที่แบบเทรดนิดเดียวแล้วค่าคอมก็ไม่ได้เยอะมากโบรกเกอร์ Finansia เนี่ยให้โอกาสเรานะคะ ได้มีโอกาสได้แบบมีสิทธิ์ลุ้นจองหุ้น IPO แบบเยอะมากๆ มีมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้เนี่ย ก็ให้เปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Finansia Syrus นะคะ แล้วก็เทรดด้วยแอปพลิเคชัน Finansia Hero มีทั้ง เวอร์ชันมือถือแล้วก็บน PC นะคะ แล้วก็มีค่าคอมตาม rate ที่โบรกเกอร์กำหนดก็จะสามารถได้รับสิทธิ์ลุ้นจองหุ้น IPO แต่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็เปิดพอร์ตสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์เดี๋ยวดวงจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งโบรกเกอร์ Sbito แล้วก็โบรกเกอร์ Finansia นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาเล่าให้ฟังเนี่ยว่าดวงทำการบ้านมายังไงบ้างเนาะถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่นะคะดวงแนะนำว่าเอาสิ่งที่ดวงพูดเนี่ยไปต่อยอดด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่เก่งกราฟ ยิ่งถ้าเราแบบสแกนหุ้นพื้นฐานมา แล้วหุ้นมันดีเนี่ย เราสามารถเอาไปจับเทคนิคจับจังหวะในการเข้าซื้อขายได้นะคะ เอาง่ายๆนะคะดวงยกตัวอย่าง อย่างตัวดวงเองเนี่ยสามารถเลือกหุ้น มาลงทุนได้ด้วยการ วิเคราะห์ fundamental แบบพื้นฐาน หุ้นมันพื้นฐานดีอยู่แล้ว เรายิ่งเข้าไปจับจังหวะเทคนิคในการลงทุนเพิ่มเข้าไปอ่ะ มันจะทำให้เราแบบสามารถเก็งกำไรได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะแบบ ฟลอหรือจะเป็นธุรกิจที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ มีโอกาสน้อยมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถไปอ่านข่าวสารข้อมูลต่างๆ เพื่อศึกษาพวกจิตวิทยาในการลงทุนเพิ่มเข้าไปนะคะ Fundamental Technical แล้วก็จิตวิทยา อันเนี้ยถ้าเราเรียนรู้มาเรื่อยๆ มีประสบการณ์ มันจะทำให้เราเนี่ย เก่งขึ้น ทำให้พอร์ตเราอะโตขึ้นนะคะ มีความรู้ศึกษาหาความรู้แล้วก็มีประสบการณ์เยอะๆ เราจะสามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ